ความกลัวเนี่ยพื้นฐานมาจากขาดความรักตอนเด็ก คนที่ขาดความรักตอนเด็กไม่เติมเต็มจากพ่อแม่ ความกลัวก็จะมาทำร้ายเขาตอนโต กลัวก็คือประเมินว่ามันจะอันตรายกับเรา มันไม่ปลอดภัย ถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรบางอย่างเนี่ย เราเหมือนถูกทำร้ายนะ เพราะฉะนั้นรูปแบบภายนอกที่เราเห็นก็คือว่าบางทีก็คือกลัวอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลย กลัวผี กลัวสัตว์ เวลาคนเรากลัวเยอะๆเนี่ย บางทีมันจะออกเป็นการปกป้องนะ เช่นเขาจะทำอะไรเกินเหตุ สมมุติว่าจะออกไปไหน คนที่ขี้กลัวเขาก็จะไม่ค่อยกล้าออกไปหน้าสด เขาจะต้องแต่งหน้าให้เวอร์วังอลังการไปให้ได้ หรือการที่คนคนหนึ่งเนี่ยกลัวมาก บางทีล็อกบ้านไปแบบไม่รู้กี่ชั้นเพื่อให้ปลอดภัย คนที่กลัวมากๆเนี่ยมันจะมีผลคือ เขาจะสูญเสียพลังงานมหาศาลไปกับการประเมินว่าอะไรที่มันจะทำร้าย จนทำให้ เขาเนี่ย ไม่สามารถลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้ โฟกัสนี่จะย้ายมาที่สิ่งที่เขาไม่ต้องการ เขา เขาจะเห็นแต่สิ่งที่เขาไม่ต้องการในชีวิต แล้วก็มันจะทำให้ไม่มีความสุขเลย ความกลัวเนี่ยมันจะเหมือนกินความสุขเราไปตลอดเลย เราจะไม่มีความสุขใน ใน ในสภาวะปกติเลย แล้วก็ตัวเนี้ยมันก็จะประเมิน ประเมินตลอดเวลาเลย มันทำให้เราสูญเสียโฟกัส สูญเสียพลังงาน มันทำให้เราไปไม่ถึงไหน แล้วส่วนใหญ่จะอยู่กับที่ คนที่ขี้กลัว คีย์ที่เราจะเห็นคือ ห้า ปีแล้วชีวิตยังอยู่ที่เดิม สิบ ปีแล้วก็ยังไม่ไปไหน ตอนแรกดูเหมือนจะไปได้ดี แล้วก็สุดท้ายก็อยู่ที่เดิมไม่ไปไหน คนพวกนี้จะดูไม่ค่อยออก เพราะว่าบางทีเรามักจะเห็นคำว่า comfort zone ใช่ไหม เขา เขาจะใช้ชีวิตเป็นแบบว่าอยู่ใน comfort ไม่อันตราย เขา เราจะเห็นชีวิตคนพวกนี้ปกติมาก แต่จริงๆแล้วเขายังไม่มีความสุข บางทีเขาก็จะใช้ชีวิตโดยการไปตอบสนองกินบ้าง ไปตอบสนอง ของแบรนด์เนมของซื้ออะไรแบบนี้ เพราะมันมีความกลัวอยู่ พอเขาระบายความกลัวด้วยการซื้อของหรืออะไรก็ตาม เราก็มักจะเห็นว่าเขาก็จะเยอะๆหน่อย เขาจะอะไรแบบนี้ บางทีก็จะมีโรคในตอนปลายๆอายุหรืออะไรก็ตามนะ เป็นโรคทางทางจิตเวชเยอะเลยเหมือนกันแหละ ถ้าเป็นนานๆนะ เพราะว่าความกังวลเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเร่งเครื่องสมองแรงมาก ความกังวลมันทำให้เราใช้พลังสมองเนี่ยเต็มร้อยตลอดเวลาเลย แล้วมันจะล้า มันจะแบบ แบบ แบบอ่อนแรงอ่ะ แล้วมันไม่ ไม่สามารถทำอะไรในสิ่งที่เราต้องการได้เป็นชิ้นเป็นอันเลย แล้วก็คนพวกนี้จะโฟกัสไม่ค่อยได้ด้วย สมองมันจะตื่นตัวตลอดเวลาเลย คนที่คิดกังวลเนี่ยแก้ได้อย่างเดียวเลย คือการตั้งเป้าหมาย เป้าหมายที่ทำให้ใจมัน มันรัก ความกลัวกับความ ความรักเนี่ย มัน มันจะสวนทางกัน แล้วก็ถ้ามันกลัวมากๆนะ ถึงขนาด phobia อย่างเช่นกลัวความสูง กลัวเลือด กลัวอะไรต่างๆเนี่ย การโคชชิ่งนะ มันช่วยได้มากเลย เป็นกระบวนการที่แบบว่า ช่วยได้นะถ้าเกิดใครอยากให้ปลดล็อกก็มาคุยกันได้นะครับพวกอย่างเงี้ยมันจะทำร้ายเราในบางโอกาสที่เราไม่สามารถไปต่อได้นะแต่บางทีคนคนพวกเนี้ยเขาจะไม่เห็นเขาก็จะกลบมิดความกลัวหรือบางทีคนที่ขี้กลัวขี้กลัวใช่ไหมบางทีกลัวความสูงเหมือนคนรู้จักผมอะเขากลัวใช่ไหมแต่พอไปปีนเขาความกลัวหายหมดเลยเพราะอะไรเพราะว่าเขามีเป้าหมายอยู่ที่ยอดเขาความกลัวตอนนั้นไม่มีไงเพราะทำตามเป้าหมายพอแล้วก็ลงเขามาหลังจากนั้นกลัวอีกตอนนี้ไม่มีเป้าหมายเดินบนสะพานลอยก็ขาสั่นดิกๆเลยเนี่ยเพราะว่าไม่มีเป้าหมายนะแต่ถ้าจะแก้ให้หายขาดคือการเข้าไปปลดล็อกเหตุการณ์ในอดีตแน่นอนมันจะต้องมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่ที่มันทำให้เรากลัวนะ